ยิ่งโตยิ่งสวย ลูกสาวแห่งชาติออร่าซุปตาร์จับเฉิดฉายกลางปารีส ก่อนหน้านี้แฟนๆ ได้ชมแฟชั่นลุคสนามบินนักร้องของสาวแอลลี่ อชิรญา นิติพล ศิลปินจากค่าย สี่ร้อยสิบเอ็ด Music เพื่อเตรียมบินลั่นฟ้าไปร่วมงาน Kerastase Global Event สองพันยี่สิบสอง ณ กรุงปารีสกับแบรนด์ Kerastase แบรนด์ผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผมจากฝรั่งเศส โดยน้องแอลลี่เลือกสวมใส่ชุดสวยๆ จากหลุยส์วิตตอง และคริสเตียน ลูบูแตง ซึ่งงานอีเวนต์ดังกล่าวจะจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด ตุลาคมนี้ ตามเวลาประเทศฝรั่งเศส และล่าสุดแฟนๆ ก็มีการแชร์ภาพน้องแอลลี่สาดออร่าความสวยสดใส แถมแอบซ่อนด้วยความเปรี้ยวแซ่บโปรยเสน่ห์แพรวพราว จัดเต็มทั้งเสื้อผ้าหน้าผม ลุคนี้ทำให้เธอดูเป็นสาวสะพรั่งอย่างไร้ที่ติ